มาดู Life in Canada กันจ้า พื้นถนนวันหิมะตก มันละลายไปแล้วไง มันตกอีก เดินนี่เป็นโคลนเลยนี่นะ เป็นโคลน โห ดูต้นไม้นี่นะ สามสิบเหรียญ ยังไม่รวม tax ยังไม่รวม tax นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ต้นหนึ่ง แปดร้อยประมาณ <laughs> บ้านเราต้นเท่าไหร่ ไม่แพงนะ บ้านเรา ต้นบอน ไหนฮิตกับเขาเหมือนกันนะบอน <laughs> นี่ โหระพาฝรั่ง แต่มันไม่หอมเหมือนของไทยหรอก ลงกระทะหายเกลี้ยงเลย ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด ไม่หอม สู้ของไทยไม่ได้ ถั่วถั่วถั่ว หมูราคาปกตินะที่นี่นะแพงมันก็แพงปกติแล้ว แต่ว่าราคาไก่นี่แพงเว้ย เป็นพันเลยนะเนี่ย แพ็คนึงเกือบพันนะเนี่ย ราคาเนื้อหมู แพ็คนี่เกือบห้าร้อยบาท โลสี่ขีด หมูสามชั้นมีติดหนังนี่ก็แพงเหมือนกันนะ สิบสี่ สิบสี่เหรียญนะ สิบสี่เหรียญเท่าไหร่อ่ะ ปลาเทรา ตัวหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาทตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ อันนี้ปลาในประเทศเขา อันนี้ห้าร้อยกว่านะ ตัวใหญ่ เอาไปทำอะไรกินนะ มีปลาทับทิมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย สองตัวสี่ร้อยกว่าบาท ไม่ต้องใส่ก็ได้หมวก ไม่ใส่ลอยกว่า ช้อปปิ้งนะไม่เคยจบไม่เคยสิ้นนะ มีแต่ของให้ซื้อตลอด ของต้องซื้อของต้องใช้ อันนี้ช็อกโกแลตหมดเลย โคตรช็อกโกแลตเลย แหมกล่องสวยเลยนะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนี่ดูดีมากนะ ราคาไม่บอกไม่บอกราคาด้วย ไม่รู้ไปฝากใครดีอะ <laughs> ไม่รู้จะไปฝากใครดี มันสวยดีนะ สวย เยอะเลย เต็มเลย ทั้งทั้งซอยเลยมั้ง ขนมขนมขนมช็อกโกแลต The road in Canada. <laughs> The road in Canada look like.